วิญญาณบรรพชน หวังว่าประเพณีอันดีงามนี้จะสูญสลาย จึงดลบันดาลให้เกิดภัยพิบัติต่างๆขึ้น ปัจจุบันบริเวณหน้าวัดใหญ่อินทรามมีความหนาแน่น สถานที่ไม่อำนวยแก่การจัดงานประเพณีวิ่งควาย จังหวัดชลบุรีและเทศบาลเมืองชลบุรีได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของงานประจำปีวิ่งควาย จึงถือเป็นงานประเพณีอันยิ่งใหญ่หนึ่งเดียวในไทย หนึ่งเดียวในโลก จึงได้ร่วมกันอนุรักษ์และรักษาประเพณีนี้ไว้ โดยในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ นับเป็นครั้งที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ของการจัดงาน และกำหนดจัดงานขึ้นในระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองชลบุรี และสนามหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรี โดยมีวัตถุประสงค์ของการจัดงานดังนี้ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนในท้องถิ่นได้ร่วมกันอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีวิ่งควาย ซึ่งเป็นประเพณีของถิ่นตามความ เชื่อชุมชนท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป สอง เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนในจังหวัดชลบุรีที่มีอาชีพเกษตรกรรมได้ร่วมกันอนุรักษ์ควายไทยไม่ให้สูญพันธุ์โดยเฉพาะควายวิ่ง สาม เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนที่มีอาชีพเกษตรกรรมและเลี้ยงควายได้ตระหนักถึงการเลี้ยงดูควายให้มีสุขภาพดี ไม่มีโรคติดต่อที่อาจทำให้ควายเสียชีวิตหรือสูญพันธุ์ในอนาคต สี่ เพื่อปลูกฝังให้เด็กเยาวชนและประชาชนมีความรักถิ่นฐานของตนเองสืบทอดวัฒนธรรม ประเพณีอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของชุมชน ตลอดจนวิถีชีวิตชาวนาไทยให้คงสืบต่อไป ห้า เพื่อส่งเสริมให้การอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นในด้านการเลี้ยงดูควายชลบุรี การใช้สมุนไพรดูแลสุขภาพควาย การประดิษฐ์อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับควาย และการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นสำหรับผู้ที่มีศิลปะ และมีความเชี่ยวชาญในการบังคับควายแข่ง หก เพื่อเพื่อให้ประชาชนทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมกับการแข่งขันกีฬาไทย กีฬาพื้นบ้าน กิจกรรมพื้นบ้านต่างๆที่หลากหลาย และร่วมอนุรักษ์เอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของไทยให้อยู่สืบไป เจ็ด ส่งเสริมให้ด้านการศึกษาการท่องเที่ยวของจังหวัดชลบุรี และของประเทศไทยในด้านวัฒนธรรมให้เป็นที่รู้จัก ทั่วโลก แปด
เรียนท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดชลบุรี
คนนี้เป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนะครับ
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ท่านนายกเทศมนตรีเมืองชลบุรี ท่านรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบสี่ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คณะกรรมการดำเนินการจัดงาน ท่านผู้มีเกียรติสื่อมวลชน และพี่น้องประชาชนที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวฐิติรักษ์คำภารองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี วันนี้ได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ท่านธวัชชัยศรีทองนะคะ ให้มาร่วมพิธีเปิดกับทุกท่านนะคะ พอดีว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านติดภารกิจที่กรุงเทพนะคะ ไปประชุมเพื่อรับมอบนโยบายจากผู้บริหารของกระทรวงมหาดไทยนะคะ ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ รู้สึกรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากเลยนะคะ ที่มีโอกาสได้มาร่วมกิจกรรมกับทุกท่านในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานของท่านนายกเทศมนตรีเมืองชลบุรี ก็จะเห็นได้ว่าประเพณีวิ่งควายของจังหวัดชลบุรี ได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ประเภทกีฬาภูมิปัญญาไทย ซึ่งมีรูปแบบเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม ที่ปฏิบัติสืบเนื่องกันมาเป็นระยะเวลาอันยาวนาน จนเป็นประเพณีท้องถิ่นคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดชลบุรี จะเห็นได้จากการที่เกษตรกรตกแต่งควายของตนเองให้สวยงาม ถือว่าเป็นการทำขวัญควาย และเกษตรกรที่อยู่ ต่างๆอำเภอนะคะของจังหวัดชลบุรีเนี่ยก็จะได้มีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยนความรู้หรืออัปเดตข้อมูลข่าวสารซึ่งกันและกันในงานวิ่งควายครั้งนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณและชื่นชมนะคะกับผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ผู้บริหารของเทศบาลเมืองชลบุรี รวมถึงหน่วยงานภาครัฐและเอกชนทุกภาคส่วน ที่มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และสืบสานต่อยอด ศิลปวัฒนธรรมอันดีงามของชาวจังหวัดชลบุรี ซึ่งถือได้ว่าเป็นหนึ่งเดียวของไทยและหนึ่งเดียวของโลกนะคะ ภาพในวันนี้นะคะกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะคะ รวมถึงขบวนแห่ช่วงเช้านะคะ ก็คงจะทำให้พวกเราเนี่ยได้มีโอกาสย้อนไปถึงนะคะ ในรัชสมัยที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ รัชกาลที่หกได้เสด็จประพาสจังหวัดชลบุรีนะคะ และพระยาวิเศษลือชัย ซึ่งเป็นเจ้าเมืองชลบุรีในขณะนั้นนะคะ รวมถึงชาวจังหวัดชลบุรีได้จัดงานวิ่งควายถวาย เพื่อท่านให้ท่านทอดพระเนตรนะคะ ณ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรี เมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า นะคะ ซึ่งหลักฐานนี้ได้ปรากฏในพระราชกิจรายวันนะคะ ก็ถือว่าเป็นความภูมิใจของชาวจังหวัดชลบุรีนะคะ ที่ได้จัดกิจกรรมเพื่อให้ท่านได้มีโอกาสทอดพระเนตรนะคะ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่สำคัญนะคะ ถึงแม้ว่าในปัจจุบันเนี่ยจังหวัดชลบุรีเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงสภาพเมืองจากเกษตรกรรมเนี่ยมาเป็นอุตสาหกรรม พาณิชยกรรม และการท่องเที่ยวนะคะทำให้วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรเนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงจากเดิมไปมาก แต่ก็เชื่อว่าไม่ได้ทำให้ความสำคัญของงานประเพณีวิ่งควายเนี่ยลดน้อยลงนะคะ จากที่ท่านนายกเทศมนตรีเมืองชลบุรีเนี่ยท่านได้กล่าวเนี่ยเราก็จะเห็นว่ากิจกรรม ในประเพณีวิ่งควายของจังหวัดชลบุรีเนี่ยมันก็มีหลายๆอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านนะคะหรือว่าการประกวดต่างๆนะคะจะเป็นน้องนางบ้านนาหรือคือประกวดในความสามารถในด้านอื่นๆด้วยนะคะก็จริงๆมันก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่ในรูปแบบของการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมซึ่งแตกต่างจากที่อื่นนะคะว่าว่าอย่างที่ได้นำเรียนทุกท่านไปแล้วว่าประเพณีวิ่งควายของเราเนี่ยมีแค่หนึ่งเดียวในไทยและหนึ่งเดียวในโลกเท่านั้นเองนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะทางหน่วยงานทาง ทางภาครัฐและส่วนราชการต่างๆนะคะและพี่น้องประชาชนจังหวัดชลบุรีที่ มีให้ความสำคัญนะคะแล้วก็ช่วยกันสืบสานประเพณีวิ่งควายให้คงอยู่คู่กับจังหวัดชลบุรี รวมถึงเป็นการสืบทอดเจตนารมณ์ของประชาชน ให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาวจังหวัดชลบุรีสืบไปนะคะในโอกาสท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะทุกท่านอีกครั้งหนึ่งที่มีส่วนร่วมและให้การสนับสนุนการจัดงานประเพณีวิ่งควายของจังหวัดชลบุรีในครั้งนี้นะคะคิดว่าได้เวลาอันสมควรเวลาที่เหมาะสมแล้วก็ขอเป็นตัวแทนพวกเราทุกคนที่อยู่ณที่นี้นะคะเปิดงานประเพณีวิ่งควายประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ณ บัดนี้ค่ะ
ขอบคุณครับโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านฐิติรัตน์ คำภาให้เกียรติด้านบนเวทีเพื่อเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับพร้อมด้วยท่านนายกเทศมนตรีนะครับและในพิธีเปิดประเพณีวิ่งควายชลบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมขอเรียนเชิญท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดชลบุรีครับท่านประภัสราสิงห์ทองให้เกียรติด้านบนเวทีและขอเรียนเชิญท่านวิทยาคุณปลื้มครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีให้เกียรติด้านบนเวทีครับและในโอกาสสำคัญนี้นะครับผมขอเรียนเชิญท่านรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบสี่ ครับพันเอกจักรพงษ์พันธ์มงคลให้เกียรติร่วมในพิธีเปิดด้านบนเวทีพร้อมด้วยท่านสุรินาแก้วดีท้องถิ่นจังหวัดครับ ท่านคนึงไผ่ลือนามครับวัฒนธรรมจังหวัดท่านวันชัยจึงจรัสทรัพย์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดชลบุรีครับ
และขอเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดชลบุรีค่ะ ท่านนายอำเภอ ท่านนายกเทศมนตรี ท่านนายกองค์กร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ รวมไปถึงสมาชิกสภาจังหวัดนะคะ สมาชิกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ ขึ้นด้านบนเวทีเพื่อถ่ายภาพร่วมกันด้วยนะคะ
ครับวันนี้บรรยากาศอบอุ่นมากทีเดียวนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับเรามีสองสาวงามด้วยนะครับนั่นก็คือนางฟ้าจำแลงบ้านนาครับน้องตัวต่อนะครับและรวมไปถึงน้องนางบ้านนาที่ประกวดไปเมื่อคืนนี้น้องเจนนี่นั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ขอเชิญทั้งสองท่านขึ้นด้านบนเวทีเลยนะคะ
ครับและขอเรียนเชิญท่านสมาชิกสภาเทศบาลเมืองชลบุรีนะครับบริเวณแถวด้านข้างเลยนะครับรายล้อมกันได้เลยวันนี้อบอุ่นมากทีเดียวนะครับคุณเมย์ครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็นประเพณีสำคัญนะครับเพราะว่าเราสองคนก็เป็นลูกหลานชาวชลบุรีนะครับดีใจมากที่มีโอกาสได้มาทำหน้าที่พิธีกรให้กับประเพณีในจังหวัดบ้านเกิดของเราเองนะครับ โอกาสนี้ขออนุญาตเบี่ยงตัวแล้วก็ซ้อนไหล่กันเล็กน้อยเราจะได้เก็บภาพได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ วันนี้อบอุ่นมากเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเราจะร่วมให้สัญญาณนะครับในพิธีเปิดประเพณีวิ่งควายจังหวัดชลบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขออนุญาตทุกท่านเบี่ยงตัวเข้าหาท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนะครับเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาเราจะได้เก็บได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์และเรายังมีสาวงามรุ่นเล็กของเรานะครับน้องเวียงพิงนะครับ
ซึ่งเป็นตัวแทนของจังหวัดชลบุรีนะคะ เธอเป็น The Winner Next Legend ชลบุรีนะคะ
ใช่แล้วนะครับในช่วงนี้ทุกท่านจะได้ร่วมนับให้สัญญาณพร้อมกันนะครับในพิธีเปิดนะครับวันนี้ท่านวิทยาคุณปลื้มบอกว่าอบอุ่นมากเพราะว่าทุกคนนะครับได้ให้เกียรติกับพิธีเปิดก่อนที่เราจะเข้าสู่พิธีสู่ขวัญควายและการวิ่งควายชลบุรีนะครับในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้นะครับโดยในช่วงพิธีเปิดนะครับก็จะเป็นการนำธงสัญลักษณ์ประเพณีวิ่งควายจังหวัดชลบุรีชูขึ้นนะครับหลังจากที่เราสองคนเป็นต้นเสียงในการให้สัญญาณนะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตเชิญมาสคอตของเราด้วยนะครับ
ค่ะ
ในประเพณีวิ่งควายจังหวัดชลบุรีนะครับซึ่งในช่วงนี้เนี่ยก็มาสคอตของเราก็มาแล้วนะครับเป็นน้องควายที่สุขภาพดีและพร้อมนะครับด้านบนเวทีทุกท่านพร้อมนะครับด้านหน้าเวทีพร้อมไหมครับถ้าพร้อมโบกไม้โบกมือกับพวกเราเห็นกันหน่อยครับโบกมือสูงๆครับถ้าพร้อมขอเสียงเฮดังๆหน่อยก่อนที่เราจะเข้าดาวหนึ่งสองสามเฮหน่อยสุดยอดมากนะครับและช่วงนี้นะครับขออนุญาตบันทึกภาพก่อนก่อนจะนำธงสัญลักษณ์นะครับประเพณีวิ่งควายจังหวัดชลบุรีนะครับให้กับท่านประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรติได้ทำการโบกสะบัดนะครับธงสำหรับประเพณีวิ่งควายชลบุรีครั้งที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามนะครับโดยคุณเมย์จะเป็นต้นเสียงในการให้สัญญาณนะครับเพื่อให้ทุกท่านได้โบกธงนะครับสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นประเพณีวิ่งควายชลบุรีครั้งที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามในปีนี้นะครับเอาละครับตอนนี้ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเดี๋ยวนับตามเราสองคนดังๆเลยนะครับเชิญคุณเมย์ครับ
เอาละค่ะหากท่านพร้อมแล้วนะคะเขาดาวพร้อมกันนะคะห้า
สี่สามสองหนึ่งเริ่มครับ
สองหนึ่ง เปิดอย่างเป็นทางการและยิ่งใหญ่นะคะสำหรับงานประเพณีวิ่งควายจังหวัดชลบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม หนึ่งเดียวในไทย หนึ่งเดียวในโลก Buffalo Racing Competition Day the one the only one in Thailand the only one in the world ค่ะ
ขออนุญาตทุกท่านยังอยู่กับเราด้านบนเวทีนะครับและขออนุญาตบันทึกภาพกันนะครับช่วงนี้โบกธงเรียบร้อยขออนุญาตทีมงานได้เก็บธงสัญลักษณ์ประเพณีวิ่งควายเพื่อบันทึกภาพนะครับขอเชิญทุกท่านมองไปที่กล้องของสื่อมวลชนด้านหน้าเลยนะครับขอบคุณคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทาง Facebook ของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดชลบุรีและชลบุรี Channel ด้วยนะครับ วันนี้อบอุ่นมากทีเดียวนะครับ ด้านหน้าเวทีบอกว่าเตรียมพร้อมสำหรับประเพณีหนึ่งเดียวในไทยและหนึ่งเดียวในโลกนะครับ
ค่ะ
และลำดับต่อไปก็จะเป็นการมอบของที่ระลึกนะครับโดยท่านนายกเทศมนตรีเมืองชลบุรีท่านสุธิกรจำเริญพานิชนะครับ จะ เป็นผู้มอบของที่ระลึกก่อนที่จะเรียนเชิญภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะครับให้เกียรติบันทึกภาพนะครับ
ค่ะเรียนเชิญเรียนเชิญนะคะภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชนค่ะขึ้นด้านบนเวทีเพื่อถ่ายภาพร่วมกันนะคะ
ขอเชิญเลยนะครับช่วงนี้นะครับ ภาคเอกชนที่สนับสนุนการจัดงานนะครับบริษัทห้างร้านต่างๆเนืองแน่นมากขออนุญาตทุกท่านยังอยู่กับเราด้านบนเวทีนะครับเพื่อร่วมเป็นเกียรติในพิธีการมอบของที่ระลึกนะครับขอบคุณทุกบริษัททุกห้างร้านเลยนะครับ ในช่วงนี้จะเป็นการมอบของที่ระลึกนะครับขอเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีเมืองชลบุรีท่านสุธิกรจำเริญพานิชนะครับมอบของที่ระลึกให้กับประธานในพิธีขอเสียงปรบมือให้กับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีท่านฐิติรัตน์ คำภาครับ
และลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นการมอบให้กับท่านวิทยาคุณปลื้มนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีค่ะ
ขอบคุณมากครับและต่อไปจะขออนุญาตถ่ายภาพอีกสักหนึ่งภาพขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับขยับมาที่สเต็ปเวทีด้านหน้านะครับสำหรับส่วนราชการท่านอื่นรายล้อมมาได้เลยนะครับจะเก็บภาพอีกสักหนึ่งภาพนะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่พิธีสู่ขวัญควายนะครับขอเชิญน้องมาสคอตนะครับสัญลักษณ์ประเพณีมีการประกวดควายสุขภาพดีนะครับประกวดควายสวยงามด้วยนะครับมีกีฬาพื้นบ้านตอนนี้ก็มีตะกร้อและเดี๋ยวก็จะมีการปีนเสาน้ำมันนะครับพร้อมกับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือวิ่งควายชลบุรี
ค่ะ
คนไหนรอเชียร์วิ่งควายอยู่ครับขอเสียงเฮดังๆหน่อย
ขอเสียงหน่อยค่ะ
วู้ ขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณท่านประธานในพิธีครับท่านฐิติรัตน์
ค่ะ
คำภารองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีและท่านแขกผู้มีเกียรติขอเสียงปรบมือกับทุกท่านด้านบนเวทีด้วยนะครับขอบคุณท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดชลบุรีท่านประภัสราศรีทองนะครับท่านวิทยาคุณปลื้มครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีพร้อมด้วยท่านนายกเทศมนตรีเมืองชลบุรีท่านสุธิกรจำเริญพานิชและหัวหน้าส่วนราชการนะครับ
ใช่แล้วค่ะก่อนที่เราจะมีการแข่งขันวิ่งควายรุ่นต่างๆนะคะก็ช่วงนี้นะคะท่านก็จะไปร่วมพิธีเปิดการแข่งขันวิ่งควายด้วยนะคะ